สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2023-2024 รอบรองชนะเลิศกันนะคะ เมื่อคืนวันอังคารที่ 9 มกราคม 2567 ค่ะ ผลปรากฏว่ามิดเดิลสโบรเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 1-0 นะคะ โดยมิดเดิลสโบรได้ประตูจากแฮกนี่ในนาทีที่ 37 ซึ่งความพ่ายแพ้ของเชลซีในนัดนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เสียหายมากนะคะ เพราะว่าในนัดที่ 2 ค่ะ เชลซีนั้นจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโรบ้างนะคะ ในคืนวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 ในเวลา 3 นาฬิกา หมายความว่าเชลซีนั้นก็มีโอกาสแล้วค่ะที่จะแก้มืออีกครั้งนะคะ เพราะว่าการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโบโรแล้วค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 ค่ะ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มมาได้ก่อนนะคะ 2-1 2 ประตูของลิเวอร์พูลได้มาจากเคอร์ติสโจนนาทีที่ 68 ค่ะ และโคดี้กักโปนาทีที่ 71 ส่วนฟูแล่มได้ 1 ประตูจากวิลเลียนในนาทีที่ 19 โดยนัดที่ 2 นะคะจะต้องกลับไปเล่นกันในบ้านฟูแล่มค่ะ คืนวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 3 นาฬิกาตรง โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวอื่นๆ เกี่ยวกับศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2023-2024 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ